วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ในสัปดาห์นี้นี่เราต้องการเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ
ในการที่ให้สมาชิกเก็บวัตถุมงคลที่เราสร้าง กับการมาว่าเรายอมเอาวัตถุมงคลเก่าที่เราเก็บ เอามาให้สมาชิกไป เอ่อ เก็บรักษาไว้ หรือใครจะไปหวังพึ่งพุทธคุณก็บูชาได้ เพราะเป็นพระที่ผ่านพิธีมาแบบยิ่งใหญ่ทั้งสองรายการทั้งเมื่อวานและวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นี่เป็นซุปเปอร์ไฮไลท์อีกเหมือนกัน
ที่อาจารย์พูดอย่างนี้คือวันนี้จะไม่ได้ของ
ก็เป็นวัตถุมงคลเก่า
ที่ไม่ได้ของอาจารย์
ไม่ใช่ของเราแล้วที่สำคัญเก่ากว่าเมื่อวานนี่
แต่อาจารย์ แต่อาจารย์พกแล้ว
ก็
อาจารย์เคยทดสอบพุทธคุณแล้วโอเค
แน่นอนอ่ะ
แน่นอนอ่ะอ่ะ
แน่นอน แล้วถ้าเป็นเกจิใน เขาเรียกอะไร เป็นอาจารย์
โอ้โหอาจารย์ตีใหญ่ดีกว่า
เป็นอาจารย์ปู่ ก็คือเป็นอาจารย์ของอาจารย์เราอีกที
คนองค์นี้
ใช่ คนรูปรูปเรียกเป็นอาจารย์ของอาจารย์เราอีกที
แต่ต้องบอกรูปเนี่ยเป็นอาจารย์ของนักเลงที่ทุกคนต้องรู้จัก
อ่านั่นแหละ ใช่ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนนะให้ดูเลย
ให้ดูก่อน
นี่ เห็นไหมโปรดิวเซอร์ เห็นไม่เห็นบอกด้วยนะ พลิกข้างหลังให้ดูอ่า
อันนี้อาจารย์บอกเก่าปีแล้วเก่าเมื่อวาน
ใช่ เก่ากว่าของเมื่อวาน
เก่าสำเร็จไอ้ไปองค์เหรียญเนี่ยที่อาจารย์จะบอกเนี่ยปีไหนอาจารย์
สองห้าศูนย์เก้า
โอ้โหห้าสิบปีโอ้
ห้าสิบปี
โห
ซึ่งวัตถุมงคลอายุห้าสิบปีนี่ตีราคาไม่ถูกทุกวันนี้นะ
อาจารย์ห้าสิบปีนะขี้หมูขี้หมาหมื่นขึ้น
เออ นั่นแหละมันต้อง
ถูกไหมอาจารย์
มันต้องแพงแน่
อ่า
อันนี้นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน
เงินไหน
เงินวัดดอนยายหอม
อาจารย์ตีใหญ่
นครปฐม
อาจารย์ตีใหญ่
ฮะ
อาจารย์ตีใหญ่ด้วย
อาจารย์ของตีใหญ่ที่มีประสบการณ์ลงหนังสือพิมพ์เกลียวกราว
โอ้โห อาจารย์เหรียญรุ่นแรก
ในยุคนู้น เหรียญรุ่นแรกเหรียญหลายแสนนะ
เออ
ถ้าสวยๆเหรียญเป็นล้านนะ
ถูกต้อง
แต่เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินที่ออกกับวัดทองเพลงที่กรุงเทพ
วัด อ๋อวัดทองเพลงอยู่กรุงเทพ
ใช่ แต่เหรียญนี่เป็นรูปหน้าหลวงพ่อเงินเลย
อ๋อจะออกที่วัดทองทองเพลงแล้ว
หลวงพ่อเงินออกวัดทองเพลงกรุงเทพด้วยเหตุผลก็คือว่า
ครับ
ตัวหลวงพ่อเงินเองเนี่ยเมื่อสมัยก่อนที่มาเรียนหนังสือในกรุงเทพเนี่ย
อืม
มาอาศัยอยู่วัดนี้
อ๋อ
มาใส่มาใส่คืออดีตเจ้าวาดวัดทองเพลงเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงินตอนตอนตอนมาเรียนวิชาตอนมาเรียนหนังสือ
มาเรียนหนังสือเรียนบาลี
ก็คือต้องมาอยู่วัดนี้อ๋อ
มาอยู่วัดทองเพลง
มาจำวัดนี้เพื่อเรียนหนังสืออ๋อ
ใช่ แล้วก็อดีตเจ้าวาดวัดทองเพลงเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงินด้วย
ก็เป็นอาจารย์
และคราวนี้พออาจารย์มรณภาพไปวัดเนี่ยก็มีการเปลี่ยน
อ๋อ ทรุดโทรม
เปลี่ยนเจ้าวาด
เป็นเจ้าว่าอืมครับ
แล้วก็กำลังจะสร้างพระอุโบสถ
อ๋อสร้างพระอุโบสถใหม่
อ่าคือสร้างโบสถ์ใหม่
อืม
และคราวนี้ขาดทุนทรัพย์และปัจจัยหลวงพ่อเงินเลยมาเป็นผู้อุปถัมภ์การบูรณะ
อ๋อ
ก็เลยสร้างเหรียญในปีที่ท่านรับพัดยศ
รับพระยศอย่างนี้
อ่าปีศูนย์เก้าไง
อย่างนี้ถ้า
รับพัดยศ
อาจารย์อย่างนี้พูดไกลๆก็เป็นเหรียญเลื่อนได้เลยรับพันยศอ่ะ
ก็เป็น หลวงพ่อเงินปีศูนย์เก้าเขาเล่นทุกรุ่นเพราะว่าเป็นเหรียญเลื่อนหลวงพ่อเงินไง
เออใช่ไหมอาจารย์ก็ถือว่าปีนั้น
เลื่อนพัดยศ
ปีนั้นทั้งปีอะมันใช้ใช้ได้ทุกปีทั้งทั้งรุ่นอ่ะเออ
ใช่ใช้ได้ทั้งปีแล้วก็เหรียญเนี่ยเสกทั้งหมดเก้าวันเก้าคืน
โอ้โห
ถือว่าเป็นการเสกพระที่มาราธอนมากสำหรับในหลวงพ่อเงินปีศูนย์เก้า
แต่ว่า แต่ว่าเสกที่อุโบสถวัดทองเพลงใช่ไหมอาจารย์
แต่นี่ออกวัดทองเพลง
แล้วเสกที่ไหนเสกที่วัดทองเพลงไหม
เสกวัดทองเพลง
อืมแต่หลวงพ่อเงินมาเสกให้
แล้วก็ไม่ใช่หลวงพ่อเงินองค์เดียวที่เสก
หลายองค์
เพราะว่าอดีตเจ้าว่าวัดทองเพลงเนี่ยท่านเป็นพระปริยัติก็คือเป็นพระราชาคณะชั้นสูงที่
โอ้โห
ใครจะเรียนพระปริยัติต้องมาอาศัยนอนอยู่วัดเนี่ย
โอ้โห
รวมถึงเกจิเบอร์หนึ่งของภาคใต้ด้วยนะ
ใครครับอาจารย์
อาจารย์ทิมวัดช้างให้
ที่สร้างหลวงปู่ทวดเก้าเจ็ด
ที่สร้างหลวงพ่อทวดเก้าเจ็ดดังระดับประเทศเนี่ย
หลวงปู่ทิมก็ปลุกเสกเหรอ
อาจารย์ทิมวัดช้างให้เนี่ยเมื่อสมัยตอนที่เรียนพระปริยัติในกรุงเทพก็มาจำวัดที่นี่
ก็มาอยู่วันนี้อื
แล้วก็มาเรียนที่นี่และที่สำคัญคือเหรียญนี้อาจารย์ทิมวัดช้างให้ก็ร่วมเสก
ม อืม เสกให้ด้วย
เสกด้วย
คือตอน
และนอกจากอาจารย์ทิมเนี่ยยังมีเกจิอีกหลายๆรูประดับประเทศ
อาจจะพูดงั้นตอนนี้คือหลักๆคือหลวงพ่อเงินแน่นอนวัดดอนยายหอม
อ่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมที่เขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี
หลวงปู่ทิมวัด อ่าแล้วก็หลวงพ่อ
อาจารย์ทิม
อาจารย์ทิมวัดช้างให้ที่สร้างพระปิตะหลวงปู่ทวด
วัดช้างให้ อ่า ที่สร้างหลวงปู่ทวดดังกระหึ่มเลย
เก้าเจ็ดนี่นะที่องค์เป็นล้านหลายสิบล้านนี่นะ
อ่าใช่แล้วก็หลวงปู่นาย หลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งที่ดังจิ้งจกในเขตอยุธยา
จิ้งจก จิ้ง โอ้โห โอ้โห
อ่าหลวงพ่อทูลวัดโพธิมิตร
โอ้โห
หลวงพ่อทูลที่ทำสมเด็จดังมากสืบสายวิชาจากหลวงพ่อภูวัดอินทร์
ใช่ อ่าครับ
อ่าแล้วก็มี หลวงพ่อพูน
วัดไผ่ล้อม
วัดไผ่ล้อม
อื
อ่านครปฐม
ม ครับ
แล้วก็หลวงพ่อพรหมวัดขนุนเหนือ
โอ้โหนี่ก็เหนียวสุดเลยนะ
อ่าแล้วก็ยังมีหลวงพ่ออั้นวัดพญาต
เพราะอันอีก
อ่าวัดพญาต
เสร็จเพราะกันเนี่ยนะ
ศิษย์ศิษย์หลวงพ่อกัน
โอ้โห
คือเหรียญเนี่ยแทบจะรวมซุปเปอร์เกจิในยุคนู้นเลย
แค่อาจารย์พูดมาเจ็ดองค์นี้โอ้โห
เก้าวันเก้าคืนเกจิไม่ซ้ำนะมีซ้ำองค์เดียวก็คือหลวงพ่อเงิน
โอ้โห คือหลวงพ่อเงินมา
หลวงพ่อเงินมานั่งเป็นประธานเก้าวัน
มาทุกวันก็อยู่วัดเลย
นั่งอยู่วัดเลยเป็นประธานเสกทุกวันเก้าวัน
แต่องค์จอดอื่นก็ผัดกันมาผัดกันมาผัดกันมา
ใช่เขาว่านะเหรียญเนี่ยเสกจนบินได้ เสกจนบินได้เลยในในยุคนู้นน่ะ
อันนี้คือเขาว่ากัน
เขาว่ากันมาว่าเสกจนบินได้แล้วก็เหรียญเนี่ยมันหายไปจากวงการพระเครื่องเพราะใครมีต่างหวงแหนไม่ขายกันออกมาเลย
อืม เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นนี้นะอาจารย์
ใช่เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นนี้
อืม
อันนี้คือเราได้มาจากในวัดทองเพลง
อ้าวอาจารย์ได้จากวัดมาเลยเหรอ
ได้มาจากในวัดทองเพลงตอนเจ้าวาดองค์องค์ที่แล้วเสีย
อาจารย์ได้มานานแล้วใช่ไหม
เพิ่งได้มาสักสองปีเนี่ยปีสองปีนี่เอง
เอาแล้วตอนนั้นสมัยตอนนั้นพระชุดนี้ยังเหลือที่วัดเหรออาจารย์เซียนไม่ไม่กวาดเหรอ
อันนี้คืออดีตเจ้าวาดเก็บเอาไว้ไม่ได้ให้จำหน่ายอะไร
อืม อืมเก็บเก็บไว้
แล้วก็เอาเงินช่วยงานท่านท่านก็เลยเขาก็เลยให้มา อืมเขาก็เลยให้มาแล้วก็เหรียญเนี่ย
อืม
เซียนพระแขวนติดคอหลายคน
ใช่
เพราะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากทั้งเรื่องคงกระพันแคล้วคลาดอำนาจ
ครับ
แล้วก็ชื่อท่านดีคือหลวงพ่อเงิน
เออใช่ชื่อชื่อก็เป็นมงคลแล้ว
ชื่อดีก็คือหลวงพ่อเงิน
ใช่
แล้วก็หลวงพ่อเงินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าออกรุ่นไหนวัดไหนราคาแพงหมด
ถูก
แล้ว เหรียญที่ราคาแพงเป็นเหรียญปี หนึ่งกว่าขึ้นทั้งนั้น
อืม
เหรียญปีศูนย์กว่าสองพันห้าร้อยขึ้นมาเนี่ย หายากมาก
มันเป็นตำนานแล้ว
ปัจจุบันนี้เก๊เยอะด้วย
อาจารย์แค่ศึกๆก็เป็นแสนแล้วอะ
อืม ตอนนี้นะถ้าถามว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ย เอาง่ายๆชินราชเข่าจมเข่าลอยก็หลายแสนแล้วอ่ะ
โอ้โหใช่
อ่าชินราชนะเหรียญชินราชเข่าจมเข่าลอยของหลวงพ่อเงินมีทั้งเข่าจมแล้วก็เข่าลอย
อาจารย์จะพูด อาจารย์จะไปพูดหลวงพ่อเงินมากเลยเพราะว่าตอนเนี้ยหลวงพ่อเงินไม่มีก็ไม่ได้หลวงพ่อแช่มแล้วตอนเนี้ยหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมแล้ว
ยิ่งกว่าหลวงพ่อแช่มอีกตอนนี้นี่หลวงพ่อแช่มก็ยังแพงนะ
หลวงพ่อศรีเงิน หลวงพ่ออำอวยพร
อืม อ่านั่นแหละ
มาเล่นรุ่นหลานละ
รุ่นหลังๆแล้วรุ่นหลานศิษย์แล้ว
รุ่นหลานสึกแล้ว
ตัวเพราะพระหลวงพ่อเงินเองหาไม่ได้
โอ้ไม่ต้องพูดเลยอาจารย์
ถึงหาได้เนี่ยคนรุ่นใหม่ก็กลัวเพราะเก๊ใกล้เคียงมาก
ใช่
แต่อันนี้นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
อืม ครับ
เป็นเหรียญที่อยู่ในทำเนียบวัดดอนยายหอมหรือว่าหนึ่งในเหรียญที่หลวงพ่อเงินไปทำการเป็นประธานในการสร้างและเสก
คือประมาณว่าที่วัดก็มีธรรมเนียมแน่นอนว่าออกวัดนี้แน่นอน
ใช่ก็คือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมได้ไปเป็นประธานสร้างและเสก
อืมไม่ใช่ว่าแค่ไปร่วมเสกอันนี้เป็นประธานสร้างเลยอืมไม่ใช่แค่วะ
อ่า เป็นประธานสร้างและก็เสก แบบชัดเจนเลยในวัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าวัดเชิญหลวงพ่อเงินมาร่วมเสกไม่ใช่อืม
ไม่ใช่ ท่านไปเป็นประธานสร้างและเสกเลย
อืม
ก็คือมีไม่กี่รุ่นในยุคนั้นปีศูนย์เก้ามีแค่สี่รุ่นเอง ที่หลวงพ่อเงินยอมออกจากวัดไปเป็นประธานสร้างและเสก
หนึ่งในนั้นก็คือวัด
หนึ่งในนั้นคือรุ่นนี้
วัดทองเพลงนี้
ใช่แต่เหตุผลที่พระรุ่นนี้ ไม่มีราคาเนี่ยคือไม่มีราคาในที่นี้ก็คือไม่ไม่ได้พุ่งปี๊ดเปี้ยงป้าง
อาจารย์จะพูดว่า
แต่ก็หลายตังค์นะ
อาจารย์จะพูดว่าพระไม่มีราคาเอาเป็นพระไม่มีให้เล่นดีกว่า
มันมันมันไม่มีราคาในที่นี้คือมันไม่มีราคาจริงๆไม่มีราคาคือมันไม่มีพระให้ซื้อขายอ่ะ
ก็ใช่ไงมันถึงไม่มีราคาไงอาจารย์
อ่ามันไม่มีพระให้ซื้อขาย
เพราะว่าของอยู่ในตลาดมันน้อย
แต่มีการซื้อขายในวงวงการพระเครื่องอยู่ที่เหรียญละหลายตังค์มากนะ
อืม
ก็คือปกติทันหลวงพ่อเงินก็คือหมื่นขึ้นบนหมด
ใช่ถูกต้อง
เป็นเหรียญราคาเป็นหมื่นหมดนะ
ก็อาจารย์ไม่ต้องอะไรปีศูนย์เก้าพระห้าสิบปีโหพระหลักห้าสิบปีหลวงพ่อเงินมันจะ
ใช่แล้วถามว่าถ้าเราถ้าคนนครปฐมเนี่ยถ้าบอกหลวงพ่อเงินเสกวัดไหนก็ได้เอาหมดอ่ะ
มัน อืมถูก
เพราะว่าเขาเชื่อฝีมือแล้วว่าถ้าไม่ดีคือจะไม่ให้ไปไม่ให้ใส่ชื่อกันลงไปเสกเลย
ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่าพระรุ่นนี้นี่เป็นอะไรที่ฮือฮา
อืม
ฮือฮาในที่นี้คือฮือฮาในนักเลงฝั่งธน ที่
นักเลงประสบการณ์มีอาจารย์
นักเลงนักเลงสมัยก่อนในฝั่งธนในใส่ติดคอเลย
รุ่นนี้เลยอาจารย์
แล้วก็มีประสบการณ์ แล้วก็หลายคนคิดว่าเป็นเหรียญที่ออกในวัดดอนยายหอม
ใช่
แต่จริงๆไม่ใช่มันออกวัดทองเพลงเพราะข้างหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเลย
อืม ใช่เพราะว่าจริงๆถ้าออกต่างวัดไม่น่าจะเอารูปหลวงพ่อเงินขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์ส่วนใหญ่เขาคิดงี้
ใช่ คือมีเหรียญไม่กี่วัดก็คือสี่วัดที่ว่าเนี่ยในปีศูนย์เก้าที่หลวงพ่อเงินอนุญาตคือไม่ได้อนุญาตไปเป็นประธานสร้างโดยเอารูปตัวเองเป็นคนเป็นใส่ลงไปในวัตถุมงคล แล้วก็ออกในนามวัดนั้นๆเลย
อืม
ซึ่งในสมัยนั้นเราต้องยอมรับว่าหลวงพ่อเงินนี่ฮอตมาก
โอ้โหมันฮอตมาก
ในปีศูนย์เก้านี่คือวัดไหนวัดไหนก็หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
อาจารย์จะเพิ่งนะปีศูนย์เก้าเนี่ยหลวงพ่อเงินก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังแล้วใช่ไหมอาจารย์
ระดับประเทศในยุคนั้นเลย
ปีศูนย์เก้านี่คือระดับประเทศแล้ว
ใช่เบอร์หนึ่งนครปฐมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเบอร์สองนครปฐมหลวงพ่อเต๋วัดสามงาม
หลวงพ่อเต๋ อย่างนั้นเลย
ยุคนั้นน่ะ
อาจารย์ยุคนั้นไม่หลวงพ่อเงินนี่คือปลุกเสกงานไหนต้องไปงานนั้นปะถ้างานใหญ่ๆพิธีใหญ่ๆต้องเจอ
ก็ถ้าไม่มีชื่อหลวงพ่อเงินเสกก็คือขายไม่ได้วัตถุมงคลอ่ะ
สมัยนั้นนะนะ
สมัยนั้นเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลที่เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสร้างหรือเสกอะไรก็ได้
ครับ ครับ
ขอให้ทันและแท้ชัวร์แล้วกัน
แต่อันนี้มันยิ่งกว่าทันและแท้อีกเพราะว่าเป็นประธานเก้าวันเลย
เก้าวันเก้าคืนเป็นพระที่ หลวงพ่อเงินมาเป็นประธานสร้างในรุ่นเดียวที่เสกเก้าวันเก้าคืนนะ
ครับ
รุ่นอื่นเสกสามวัน
ครับ
รุ่นนี้เสกเก้าวันเก้าคืนในสี่รุ่นที่ออกจากวัดมานะ
ครับ
ที่เราสืบค้นประวัติมาเลย
และที่สำคัญหลวงพ่อเงินและที่ต้นเลยกะ
ยังมีเกจิระดับประเทศอีกหลายๆองค์ที่เป็นที่นั่งเสกทั้งหมดเก้าวันเก้าคืน
อ่าที่อาจารย์พูดอีกใช่ ใช่
ในยุคนั้นก็คือในเกจิกรุงเทพปริมณฑลทั่วประเทศไม่มีใครไม่มาเสกรุ่นเนี้ย
ผมว่างานนี้งานใหญ่มากตอนพิธีเนี่ยใหญ่มาก
เป็นพิธีใหญ่แล้วก็วัดนี้นี่เป็นที่เรียนพระปริยัติใหญ่มาก
ครับ
ในยุคนู้น
ครับ
และตัวท่านอาจารย์ที่มรณภาพก่อนหน้าเนี่ย ก็เป็นคนที่เก่งมากในเรื่องการดูดวง
อื
มีชื่อเสียงมากในเรื่องการดูดวงระดับประเทศ
ม ครับ โอ้
อ่าเหรียญรุ่นนี้ก็เลยกลายเป็นวัตถุมงคลที่ใคร ที่หวังเรื่องเงินทองโชคลาภหวังเรื่องอำนาจทำการค้าหรือจะเก็บวัตถุมงคลไว้
เก็งกำไร
เป็นของเก่ารับประกันว่าหาพระปีศูนย์เก้าเก่าๆแท้ๆเนี่ยยาก
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ